สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องเนโร่เนาะเป็นเด็กใหม่ เด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับพี่กังฟูเนาะ เราจะมาผสมพันธุ์กันแต่ว่าตอนเนี้ยน้องเขายังเด็กอยู่ น่าจะประมาณแค่ เดือนสองเดือนเองมั้ง ไม่รู้อะ แต่กังฟูอยู่ได้ประมาณ ตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนมิถุนาไม่รู้กี่เดือนแล้วลืมนับ นี่ สวัสดีค่ะ น้องเนโร่นามสกุลแพนด้า พี่กังฟูก็นามสกุลแพนด้าเหมือนกัน เราจะถ้าเราซื้อมาอีกเราก็จะตั้งตั้งนามสกุลเหมือนกันว่า นามสตั้งนามสกุลว่าแพนด้าเหมือนกัน ชื่อก็จะชื่อว่าทาโร่ สรุป มันก็จะแปะอีกคนเดียวกังฟู คืออยากให้มีคำว่าฟูนะ แต่ว่ามันไม่เหมาะ แล้วนางมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย มามุดหาอะไรกิน นี่เราก็จะมารีวิวห้องของน้องเขาที่อาศัยอยู่กัน นี่ มีพี่ปั่นวงล้อ มี ชามอาหาร แล้วก็ ทราย ทรายอาบน้ำ แล้วก็หลอดดูดหลอดดูดต่ำมากอะแล้วก็ขวดไอ้นี่ ขวดนิวเทลล่า เอาไว้ให้มันนอน เขา คือจริงๆมันเป็นพันธุ์ winter white สี normal แล้วพอไปที่ร้านเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ normal จริงๆมันเป็นชื่อสีหรือเปล่า อยากได้สี yellow ตัวนี้เหลือตัวสุดท้าย ไม่รู้คอกใหม่กำลังจะมาหรือยังนะ ชื่อร้านว่าร้านปลาสวยงามนะ เป็นร้านเล็กๆ อยู่หลัง อยู่ ก่อนถึง เอ ซี ทางขวานะคะ ก็ไปซื้อกันได้เนาะ จังหวัดปทุมธานีเนาะ ไม่ใช่จังหวัดอื่น ไม่รู้จังหวัดอื่นมีแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะว่า ตอนที่ไปที่ร้านนะเห็น ใจแอนอะตัวเท่าแบบเริ่มเทิมอะตัวเท่าฝ่า ฝ่ามือได้อะเท่านี้ โคตรใหญ่อะเท่านี้ มันคือมันใหญ่มากอะ ใบตะเภาก็มีนะ แต่ใบตะเภาเหลือแค่ตัวเดียวไม่รู้ว่าใครจะซื้อไปแล้วยังนะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย